ค่ะและนี่ก็คือ Alocasia Yucatan Princess ของเรานะคะทุกคนซึ่งจะบอกว่าเมื่อ 4 วันก่อนหน้านี้นะคะเขายังเป็นยูคาตันที่สวยงามใบนะคะมีความแบบว่าสีเขียวเขียวเขาเรียกเขียวอะไรอะเขียวขี้เป็ดเหรอคะเขียว เขียวขี้ม้าอะไรแบบนี้นะคะทุกคนไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะแล้วมีความเงามันขลับเลยนะคะด้านหลังใบก็จะเป็นสีม่วงสวยเลยคือโดยรวมเขาเป็นต้นไม้ที่กำลังสวยมากๆแต่หลังจากนั้นค่ะมีฝนตกหนักนะคะติดต่อกันประมาณ2วันค่ะทุกคน ไอช่วงที่ฝนติดต่อกัน2วันน่ะทุกเช้าที่ตื่นมาเราก็จะเห็นว่าเขาสดชื่นดีนะคะสดชื่นสวยเลยแหละนะคะเราก็เลยคงจะได้น้ำฝนนะคะทำให้เขาสวยมากเลยแต่พอฝนวันที่3นะคะทุกคนฝนวันที่3เช้ามานะคะลำต้นเขาเอียงค่ะลำต้นเขาเอ็นไปข้างนึงเลยนะคะทีนี้พอเห็นลำต้นเอ็นใช่ไหมเราก็เลยจับเขาตั้งขึ้นนะคะเอาไม้มาดามแล้วก็เอาวัสดุปลูกเนี่ยใส่นะคะประคองโคนต้นเขาไว้นะคะทุกคนแต่พอวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งค่ะสภาพเขาเป็นแบบนี้เลยนะสภาพเป็นแบบนี้เลยจากใบที่เคยมีความมันวาวเขียวขี้ม้าขี้เป็ดนะคะสวยงามนะคะทุกคนกลายเป็นใบที่ดูมันๆนะคะมันมีความม้านมีความเหลืองนะคะแล้วใบก็เหี่ยวลงเรื่อยๆโอ้โหใบนี้เนี่ยหนักมากเลยนะคะเหี่ยวแล้วก็เหลืองทั้งใบแบบนี้เลยนะทุกคนโดยเราก็พยายามคุ้ยดูที่รากแล้วนะคะเราก็เห็นว่า มันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะแต่ว่าเราจะไม่นิ่งนอนใจค่ะเพราะเราไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่เพราะตรวจบริเวณใต้ใบนะคะดูรอบๆใบแล้วก็ไม่เจอเพลี้ยไฟไรแดงแต่อย่างใดนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นที่ฝนตกหนักมากจนเขาระบายความชื้นไม่ทันจนความชื้นภายในกระถางเยอะเกินไปไหมจนทำให้เกิดปัญหาที่รากพอเกิดปัญหาที่รากแล้วก็เลยทำให้ใบเขาเหลืองใบเหลืองใบเสียแบบนี้นะคะทุกคนหรือว่าเป็นที่ฝนตกหนักมากนะคะฝนตกมาแล้วใบเขาเนี่ยโดนปริมาณน้ำฝนเยอะนะคะโดนน้ำฝนกระหน่ำเยอะอาจจะทำให้ใบของเขาเนี่ย เขาเรียกว่าช้ำอยู่แล้วนะคะแต่เรามองด้วยตาอาจจะยังปกติแต่ภายในเขาอาจจะมีความช้ำอยู่บ้างทีนี้พอมาเจอในช่วงกลางวันที่ไม่มีฝนเนี่ยก็คือแสงแดดก็คือแรงเลยจ้ะแสงแดดคือแรงมากแรงสู้กับฝนเลยนะคะ ก็เลยทำให้มันเกิดความ จากใบที่อ่อนแออยู่แล้วพอเจอแดดแรงๆก็เลยทำให้ม้านให้รู้สึกไม่ไหม้เหลืองๆแบบนี้หรือเปล่าอันนี้มันเป็นข้อสันนิษฐานใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะคะมาแชร์ข้อมูลกันได้นะคะว่าแท้จริงแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ถ้าเป็นสาเหตุจากแสงแดดก็เบาใจไปแต่ถ้ามันเป็นสาเหตุที่อยู่ภายในดินนะคะภายใต้ดินก็คือรากเนี่ย เราก็ต้องรีบแก้ไขเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมารื้อดูกันค่ะว่าแท้จริงแล้วมันเกิดปัญหาที่รากหรือเกิดปัญหาจากแสงกระทบจากแดดค่ะนะเดี๋ยวเราจะมารื้อดูกันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะยกลงไว้ข้างล่างนะคะนี่นะคะจะเห็นได้ว่าเนี่ยเราได้มีการนำวัสดุปลูกนะคะมาคุมตรงโคนเขาเนาะเพราะตอนที่เขาเอนไปเนี่ยก็คือแบบว่า เราเห็นว่าโคนเขาเปิดนะคะโคนเขามีการยกขึ้นจากดินเนาะเราก็เลยแบบ กลัวเขาจะอันนั้นไปนะคะก็เลยเอา วัสดุปลูกมาถมไว้นะคะนี่ ดูเนี่ยตอนแรกต้นเขาเอนอยู่อย่างนี้เลยนะทุกคนเนี่ยเขาเอนอยู่อย่างนี้เลยนะ เราก็ไม่รู้ว่าข้างใต้เป็นอะไรหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เฮ้ยทำไมรู้สึกมันถอนง่ายจังเลย ว้ายทุกคนดูดิ ภายใต้ ความสวยงามด้านบนความสวยงามเหนือดินนะคะแต่ว่าใต้ดินเน่าจ้า รากเน่าจริงๆด้วยจ้าทุกคนดูดิ คือแบบน่าจะชื้นเกินไปนะคะ เพราะว่าฝนตกแบบว่า ฝนตกตลอดไงฝนตกหนักมากช่วงนั้นนะคะ เนี่ยดินภายในเนี้ยมันชื้นจริงแหละเนาะ มันชื้นจริงแหละนะคะ เดี๋ยวเราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนอย่างนี้แหละนะคะไม้ตระกูลอโลคาเซียนะคะอย่างที่บอกคือเขาชอบแค่ชื้นแต่เขาไม่ได้ชอบแฉะมากเลยนะคะถ้าฝนตกติดต่อกันนานหลายวันนะก็ให้สังเกตอโลคาเซียของคุณให้ดีนะคะว่าอาจจะเกิดปัญหารากเน่าแบบนี้แล้วนะคะถ้าเนี่ยใบเขาเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใบเริ่มมีอาการแปลกๆแล้วจากที่เคยสวยนะคะก็เหลืองๆมันๆแบบนี้นะคะนี่แบบนี้เนี่ยก็ให้รีบรื้อดูเลยอันนี้เดี๋ยวเราเอาออกเลยแล้วกัน เพราะว่าเป็นใบเก่านะคะ รากเน่าหมดเลยจ้า รากไม่เหลือเลยนะจ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะล้างรากนะคะ ส่วนดินนี่เราจะไม่ใช้แล้วนะคะเพราะว่ากระถางก็ค่อนข้าง สูงนะคะบรรจุวัสดุปลูกไว้เยอะนะคะแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของดินนะคะแล้วก็เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟใบก้ามปูนะคะ แต่ดินเนี่ยสัดส่วนค่อนข้างเยอะมันก็อาจจะชื้นเกินไปนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้การชำไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเราต้องเร่งรากเขาก่อนเนาะกระถางนี้เนี่ยยกออกเลยค่ะแล้ววัสดุที่เราจะใช้ช่วยชีวิตหรือว่าชุบชีวิตยูคาตันของเราในวันนี้นะคะทุกคนก็จะมีเลยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นไตรโคเดอร์มาแบบผงนะคะใครจะใช้แบบน้ำก็ได้หรือจะใช้ตัวป้องกันเชื้อรายี่ห้อไหนก็ได้แบบไหนก็ได้นะคะที่มีสรรพคุณป้องกันเชื้อราค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราจะลดลงมาอยู่ในกระถางประมาณ8นิ้วนะคะทุกคนเพื่อที่จะใช้ชำเขาค่ะแล้วก็วัสดุที่เราจะใช้ชำในวันนี้นะคะก็นี่เลยขุยมะพร้าวนะคะกับเพอร์ไลท์ค่ะทุกคนซึ่งขุยมะพร้าวเนี้ยแช่น้ำนะคะเป็นเวลาหลายวันนะคะแช่น้ำเปลี่ยนน้ำหลายวันก็คือล้างสารแทนนินออกนั่นแหละเนาะแต่อันดับแรกนะคะหลังจากที่เราล้างรากนะคะของยูคาตันของเราแล้วนะคะทุกคนเช็คเนาะว่ามันมีเน่ามีเสียตรงไหนนะคะแล้วก็เอาออกให้หมดนะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนี่เลยใบเนี่ยเราจะตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งเลย นี่นะคะ ให้เหลือเฉพาะใบนี้นะคะให้เหลือใบเดียวอันนี้เป็นใบใหม่นะทุกคน โอเคเมื่อตัดใบแล้วนะคะ เราก็จะ ผสมไตรโคเดอร์มานะคะ อันนี้แบบน้ำเราหมดนะคะเราก็เลยใช้แบบผงเพราะว่าแบบผงเรามีอยู่นะคะทุกคน แล้วก็เอา ยูคาตันของเรานะคะแช่ไว้ก่อน ค่ะและเมื่อเราแช่นะคะยูคาตันในกันเชื้อรานะคะประมาณ 10-15 นาทีแล้วเนาะเราก็จะนำเขามาชำเลยนะคะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะแล้วก็ใส่นี่เลยขุยมะพร้าวนะคะกับเพอร์ไลท์ลงไปถ้าใครไม่มีขุยมะพร้าวจะใช้เพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้นะคะแต่เน้นว่าต้องสะอาดมากๆนะคะ จากนั้นนะคะก็นี่เลย นำยูคาตันวางลงไปนะคะ หรือใครจะใช้เป็นพีทมอสก็ได้นะคะ ก็คือใช้วัสดุที่เรามีอยู่นั่นแหละหรือจะเป็นกาบมะพร้าวสับก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าควรจะแช่น้ำนะคะถ้าเป็นกรณีที่แบบว่าการชำนะคะ การชำไม้ที่ยังไม่มีรากอะไรแบบนี้นะทุกคนก็แนะนำให้แช่น้ำก่อนนะคะแล้วเราก็จะรดด้วยนี่แหละค่ะ ไตรโคเดอร์มาที่เราแช่เขาไว้เมื่อกี้นี่แหละค่ะ เรียบร้อยนะคะทุกคนแล้วเราก็จะนำเขานะคะไปวางไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทค่ะในหน้าฝนนะคะต้นไม้บางชนิดอาจจะเจริญเติบโตได้ดีค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีไม้บางชนิดนะคะที่เจอปัญหาเหมือนกับยูคาตันต้นนี้นะคะยังไงก็ตรวจสอบต้นไม้ในสวนนะคะในโรงเรือนของคุณให้ดีเพราะว่าแต่ละชนิดนะคะก็ มีความชอบน้ำชอบความชื้นชอบแสงแดดแตกต่างกันไปค่ะ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่มีปัญหาในการปลูกต้นไม้ มีข้อสงสัยมีคำถามนะคะ มาคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยค่ะ ข้อไหนที่เราทราบข้อไหนที่เรามีประสบการณ์เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปตอบคำถามนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ส่วนยูคาตันต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปวางไว้ในโรงเรือนด้านหลังนี้ค่ะ